สวัสดีจ้า สวัสดีน้องๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้ป้ามี่นะคะ จะมาทำเมนูปลากระพงทรงเครื่องนะคะ วันนี้เครื่องจะเยอะนิดหนึ่งนะจ๊ะ เอากล้องลองมาโค้ดดูที่เครื่องหน่อยนะ ป้ามี่เลิกงานแล้ว เครื่องพวกนี้ป้ามี่จะทำไว้ตอนเช้านะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา แล้วก็เบรกงานแล้วก็มาทำอาหารนะจ๊ะ โอเคค่ะ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูนะคะ แล้วก็หอมกระเทียมที่เรานำมาผัดก่อนนะคะ แล้วก็พริกไทยเม็ดพริกไทยอ่อนนะคะ พระเอกก็คือกระชายนั่นเองนะคะ กระชายป้ามี่จะหั่นเป็นเล็กๆอย่างนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็ตัวเป็นเสริมตกแต่งนะคะ แล้วก็จะมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีหัวหอม หัวหอมแล้วป้ามี่จะทำอย่างนี้นะคะ หั่นเป็นกลีบเอาไว้นะคะ เพื่อให้เขาออกน้ำหวานๆในหม้อนั่นเองนะคะ แล้วก็ป้ามี่จะมีปลากระพงอยู่2ตัวนะคะ โอเคค่ะ เครื่องตามนี้เลยนะ โอ้โหป้ามี่ทำไมเครื่องมันเยอะอย่างเงี้ย เพราะว่าปลากระพงทรงเครื่องนี้จะต้องหนักด้วยเครื่องนะคะลูก โอเค วันนี้ป้ามี่เลิกงานละเลิกงานไว วันนี้เลิกงานไวเลย แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกช่วยด้วยนะคะ เพราะว่ามีกะทิด้วยนะคะ ก็ป้ามี่ตั้งเตาด้วยกะทิก่อนละนะคะมะขามเปียกป้ามี่ก็จะคั้นด้วยน้ำอุ่นนะคะ คั้นด้วยน้ำอุ่นแล้วก็อย่าเพิ่งใส่ไปเยอะ เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวนะคะ อันนี้จะต้องคอยชิมเลยล่ะตัวนี้คือปลากระพงป้าเล็กเขาได้มา2ตัวแต่เช้านะคะ ก็ทอดไว้แล้วนะคะ ถ้ายังไม่ทอดประเดี๋ยวคลิปจะยาวไป เพราะว่ามีFC ของป้ามี่ว่าอย่าตัดต่อวิดีโอคลิปเวลา cooking นะคะ ให้เป็นคลิปยาวๆเลยป้ามี่ก็ตามใจนะคะ โอเคเร่งไฟนิดนึง เลิกงานกันแล้วเนาะค่ะ เรามาเข้าครัวกับป้ามี่กัน นี่จ้ะ ตัวนี้เราจะเคี่ยวกะทินะคะ ตัวนี้จะเคี่ยวกะทิ คืออาหารอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับกะทิเนี่ย พอเจอน้องมะขามไปรสชาติจะไม่เลี่ยนนะคะ น้องๆ รสชาติจะไม่เลี่ยน อันนี้จะเป็นสูตรของคุณยายเก่าแก่นั่นเองนะคะ คุณยายคุณแม่ของป้ามี่นั่นเองนะคะ คือคุณตาเนี่ยคุณพ่อเนี่ยชอบทานอาหารเกี่ยวกับอะไรก็ได้ที่เป็นกะทินะคะ คุณยายก็ต้องมาดัดแปลง เพราะว่าลูกหลายคนเนี่ยบางคนก็ไม่ชอบนะคะ เป็นมีกะทิเยอะๆก็ไม่ชอบ เพราะฉะนั้นคือมะขามเปียกเนี่ยมีประโยชน์มากนะคะ น้องๆคือใส่ไปปุ๊บเนี่ยรสชาติจะออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่ชอบให้มันมีรสชาติหวานๆกับอาหาร ถ้าใส่กะทิไปแล้วห้ามใส่น้ำตาลนะคะ ห้ามใส่น้ำตาลนะคะ แต่ถ้าภาคกลางเราเนาะก็จะเอาน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลโตนดนะคะ น้ำตาลมะพร้าว มาใส่ประมาณสักช้อนนะคะ แต่ป้ามี่ไม่ใช้น้ำตาลนะคะ เพราะป้ามี่ก็ไม่ชอบอะไรที่หวานๆเนาะ ค่ะ ตอนนี้ สูตรของเราก็คือว่าตัวนี้เราจะ ใช้น้ำมะขามนะคะ เคี่ยวกับกะทินะคะ ตวงเลยค่ะ น้ำมะขามนะคะ ใส่ประมาณนี้เลยนะคะ ให้ออกอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ หวานกะทิจะอร่อยนะคะ ถ้าหากว่าน้องๆภาคกลางนะคะ แนะนำว่าเอาน้ำตาลปี๊บนะคะ ใช้น้ำตาลปี๊บช่วยนิดหนึ่งนะคะ ให้หวานอีกนิดนึง แต่ป้ามี่ไม่ใช้นะคะ ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เราก็เคี่ยวไปก่อนนะคะ เคี่ยวไปก่อนนะคะ สงสัยว่าป้ามี่ลืมเกลือนะคะ ลืมเกลือ เดี๋ยวเบาไฟนิดนึง ลืมเกลือ เดี๋ยวป้ามี่จะนำเกลือมาโรยนิดหนึ่งนะคะ ทำอาหารกับกะทิเนี่ยลืมไม่ได้คือต้องใช้เกลือช่วยด้วยนะคะ รสชาติเขาจะกลมกล่อม เดี๋ยวป้ามี่ขอเอาเกลือนิดนึง เกลือ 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 ใส่เกลือนะคะ ประมาณ โอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เคี่ยวกะทิไปก่อน เมื่อเราเคี่ยวกะทิกับ ตัว กะทิกับน้ำมะขามนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระชายนะคะ คือกระชายเนี่ยป้ามี่จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เวลาที่เราเคี้ยวโดนจะไม่ขมนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เคี่ยวไปก่อนให้เขาออกกลิ่นหอมก่อนนะคะ แล้วก็ พริกไทยเม็ดเอาไว้ใส่ทีหลัง แล้วก็ทีนี้จะเป็น ป้ามี่จะใส่ทีละอย่างให้น้องๆตัวเล็กตัวน้อยของป้ามี่ดูนะคะ ใส่อย่างนี้เลยลูก อันนี้ทุบก่อนนะคะ ป้ามี่จะเบรกมันอย่างนี้นะคะ ทุบก่อนนะคะ คือกระพงทรงเครื่องจะต้องมีข่าอ่อน จะคล้ายใบมะกรูดนะคะ ย้ำอีกที แต่เมื่อกี้ให้ดูแล้ว แต่ว่าข่าใช้อ่อนๆเหมือนเราต้มข่าไก่นั่นเองนะคะ แต่ไม่ใช่ต้มข่าไก่นะลูก อันนี้พริกที่เหลือนะคะ ป้ามี่ก็จะมาทำอย่างนี้ เราจะไม่ทิ้งของนะลูกนะ แล้วก็ หัวหอมนะคะ หอมแดง ใส่ไปเลย ตัวนี้คือเขาจะอมเปรี้ยวนะคะ วางไปเลย วางไปเลยนะคะ ใบมะกรูดแนะนำว่าจะต้องเป็นมะกรูดใบอ่อนนะจ๊ะ ตัวนี้จะต้องเป็นใบ <laughs> หยิบผิดค่ะ จะต้องเป็นมะกรูดใบอ่อนนะคะ อย่าใช้ใบแก่นะคะ คือ กระพงทรงเครื่องนี้จะต้องอย่างนี้จริงๆนะคะ ใบอ่อนนะคะ ประเดี๋ยวนางจะฉุนเกินไป เพราะว่าเครื่องของเราก็เยอะ พริกจินดาหรือพริกอะไรเอ่ย อันนี้เรียกว่าจินดาไหม
จินดา
จินดาเนาะ จินดาเราไม่เด็ดขั้วออกนะคะลูก เราโรยไป เพราะว่าจะไม่ให้รสชาติเผ็ดมากนะคะ พริกหวานนะคะ เราวางไปเลยทั้งท่อนเลยลูกนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวทรงเครื่อง ให้ดู หวานแหววนั่นเอง นอกจากความกลมกล่อมแล้วนะคะ ก่อนนะคะ ตัวนี้เอาไว้โปะหน้า ตัวนี้เอาไว้โรย โอเค ทีนี้นะคะ ป้ามี่จะใช้ปลากระพงนะคะ วางลงเลย อุ๊บ ทอดไว้แล้วตั้งแต่เช้าค่ะ ไม่เป็นไรนะลูก เราทอดไว้แล้วเราก็ จะมา เราจะมาจัดเขา เดี๋ยวนะ ให้เข้าไปทางนี้ดีกว่า โอเค ตัวนี้รสชาติจะไม่เผ็ดมากนะคะ แต่ก็เราดัดแปลงได้นะลูกนะ ถ้าเราจะให้เผ็ดเราก็โขลกพริกจินดาไปเลยนะคะ โขลกไปเลยนะคะ โขลกใส่ไปเลย ป้ามี่จะเติมไปด้วยน้ำมะขามอีกนะคะ เพราะว่ารู้ว่าความเปรี้ยวไม่พอแน่นอนนะคะ น้ำมะขาม แล้วก็ เราเคี่ยวหัวกะทิไปแล้วนะคะ ทีนี้เราเติมไปด้วยหางกะทินะคะ เติมไปด้วยหางกะทิ อาจจะแลดูไม่สวยงามนะอาจลาดเห็นไหมหางกะทินะคะ ไม่มันนะคะ ไม่ต้องกลัวมันนะคะ หางกะทิทั้งนั้นเลย แล้วก็เร่งไฟ น้ำปลานะคะ ซีอิ๊วขาว นะคะ ผงปรุงรสก็จะอยู่ใน พริกไทยเม็ดนะคะ ใส่ไป เพราะว่าป้ามี่จะ เคลียร์ตู้เย็นด้วยนะคะ น้องเขาก็จะเริ่มมีสีไม่สวยแล้วนะคะป้ามี่ก็จะใส่ลงไป ไม่เป็นไรมันเป็นสมุนไพรนะคะ นี่จ้ะใส่ลงไป ทีนี้เราต้องการให้เขามีน้ำปิด ปลาของเรานิดหนึ่งก็เติมไปด้วยหางกะทิอีกนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่ามันจะเยิ้มไปนะคะ แล้วก็น้องกระชายค่ะ เพื่อให้กระชายของเราออกกลิ่นนั่นเอง กระชายนะคะ ถ้าเป็นหัว หั่นหัวที่อ่อนๆอย่างนี้ ก็อาจจะหั่นเป็นเยอะใหญ่นิดหนึ่งก็ได้นะคะ เคี้ยวได้แต่ป้ามี่ก็ทำให้ระมัดระวังว่า บางที เด็กๆนะคะไม่ชอบกลิ่นนี้ก็ไม่ต้องใส่เป็นหั่นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวน้องเขาเคี้ยวโดนแล้วก็จะไม่อร่อยเนาะ นี่จ้ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นหอมกระเทียมนะคะ หอมกระเทียมเจียวนะคะ เราจะใส่เป็นขั้นสุดท้ายของอาหารนะคะ นี่ค่ะ คือน้องอาจจะมีเครื่องเยอะนิดหนึ่ง ก็คือปลากระพงทรงเครื่องนั่นเองนะคะ น้องๆทำง่ายๆนะลูกนะ อย่ามองว่าอุ๊ยทำไม เครื่องมันเฮิร์บต่างๆมันเยอะจังเลย เดี๋ยวจำไม่ได้จำได้ค่ะลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมแดง กระเทียมหัวหอมนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียว หัวหอมเจียวนะคะ น้ำมะขามเปียกจำได้ค่ะลูกนะจำหน่อยนะคะจำไม่ได้ก็เปิดคลิปดูนะคะ เปิดคลิปดู นี่จ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมากลับ ป้ามี่ก็ลืมอีกแล้วนะจ๊ะ ลืมตัวครีบปลาเราก็จะมากลับ น้องปลาเข้านิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะให้ตัวข่าตะไคร้เขาออกกลิ่นนิดหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรเขาไม่เละแน่นอนลูก โอเค นะคะ มะขามเนี่ยป้ามี่บอกได้เลยนะคะ ต้องใช้หมดนี้แหละ เพราะว่า ค่อยๆเติมนะคะ ทีนี้ป้ามี่จะขอชิมนิดหนึ่ง ว่าเปรี้ยวพอหรือยัง ป้ามี่เคยทำเนาะ ทำบ่อยๆค่ะทำให้ครอบครัวทานบ่อยๆ รสชาติดีมากนะจ๊ะน้องๆ อย่าลืมไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานที่บ้านนะจ๊ะลูก ขอบคุณ FC เก่าใหม่ของป้ามี่นะคะ ขอบคุณน้องๆ ขอบคุณFC ทุกๆคนเลยนะคะ ที่มากด Subscribe แวะมาทักทาย เยี่ยมป้ามี่อยู่เสมอเนาะป้ามี่คิดว่าจะต้องใส่ เกลือไปนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็คลิปป้ามี่ไม่ได้ตัดต่อนะคะ ป้ามี่จะทำคลิปที่ cooking ให้ยาวที่สุดจนจบนะคะ ให้FC ได้เห็นนะคะ เพราะว่า FC มาบอกมาว่าป้ามี่อย่าตัดคลิปนะ อย่าตัดต่อนะ เพราะว่าอยากดูจนจบค่ะ ประมาณนี้นะคะ อาหารทุกอย่างนะคะ ป้ามี่บอกได้เลยว่าป้ามี่จะเตรียมอาหาร เตรียมเครื่องแกง เครื่อง herb ต่างๆ เอาไว้ตอนเช้า อย่างเช่นปลา ป้ามี่ก็จะทอดไว้ตั้งแต่เช้า แล้วก็ไปอาบน้ำทำงานนะคะ อาบน้ำแต่งตัวทำงาน เสร็จแล้วเบรกงานแล้วป้ามี่ก็จะมา cook ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปซื้อมา <laughs> แล้วก็มาจัดจานไม่ใช่แน่นอนนะคะ ถ้าวันไหนป้ามี่ไม่ได้เข้าครัวก็หมายความว่าไม่มีคลิปให้เอ็ดนั่นเองนะคะ แล้วก็บางครั้งคลิปถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้างก็ขออภัยเนาะ บางคลิปก็ถูกใจนะคะ บางคลิปก็ไม่ถูกใจนะคะ ก็เราไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าความชอบก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ป้ามี่อบอุ่นมากนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ FC ของป้ามี่นะคะ อบอุ่นใจมากเลย ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ทุกคนนะคะ อิ่มอร่อยไปกับปลากระพงทรงเครื่องของป้ามี่นั่นเองนะคะ ทีนี้ป้ามี่ก็ท้ายนี้จะมาใส่ปิดเตาก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระเทียมกับหอมเจียวนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ หอมยิ่งใส่เยอะก็จะอร่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวอร่อยมากๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเลี่ยนนะคะน้องๆ ไม่เลี่ยนแน่นอนนะคะ <laughs> ดีจ้ะ อร่อยนะคะ สูตรนี้อร่อยมากนะคะ คือป้ามี่กับครอบครัวเนี้ยจะทำทานบ่อยมาก ก็เลยคิดได้ว่าเราจะเอาสูตรนี้มาแบ่งปันดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ FC ของป้ามี่นะคะต้องขอโทษด้วยถ้าหากว่าบางคลิปที่ไม่ถูกใจนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ อิ่มอร่อยไปกับปลากระพงทรงเครื่องของป้ามี่วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ